ไม่เอา เอาว่าเคลี้ยงนี่ไปอ่ะเอาว่า
สวัสดีครับพบกับพวกเรา Epic Toy
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา Epic Toy
รายการมหากาพย์ของเล่นที่จะรีวิวของเล่นทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับแล้ว EP นี้คือของเล่นแกล้งเพื่อน EP 2นะครับผมไม่ต้องแปลกใจครับว่าพี่วาไปไหนตอนนี้คือพี่วาไม่รู้ว่าเรามาเปิดรายการ
ก็คือเราจะแกล้งพิธีกรอีกคนหนึ่งของเราค่ะนั่นก็คือพี่วานั่นเองค่ะ
และคนในสตูด้วยก็รู้มาว่าคนที่ผมจะแกล้งอ่ะเนี่ยเขากลัวพวกนี้กัน ผมไปสืบมาคืออันนี้เราออกมาเปิดรายการพี่วาไม่รู้เรื่องจริงไหมเลยต้องพูดเบาๆนิดนึง
ใช่
พี่วาพี่มาถ่าย Epic Toy พี่พร้อมถ่ายแล้วครับผม
มาเปิดรายการก่อนเร็วพี่
พี่วาพี่เดี๋ยวเราจะแบบ
เราไม่มีของเล่นเลยครั้งนี้พี่วาเราใช้แอปเป็นแบบของเล่นแทนเนี่ยสมมติเป็นหน้าพี่วามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ลอ ง ลองให้พี่วาลอง test ดูเป็นไง
นี่ นี่
เอ้ยโอ้โหบังคิ้วบังคิ้ว
อุ้ยมีแผลเป็นบนหน้าด้วย
อ่า
เอาแปะหน้าแดง
เฮ้ยอันนี้เอาตัวนี้เอาล็อกอ่ะ
เอาแล้ว นี่ หน้าไม่ได้
พี่วาพี่
เฮ้ยพี่วา
แรงกว่า
โดนมาแล้วหนึ่งลายชอบแกล้งคนอื่นดีนะต้องโดนคนอื่นแกล้งบ้าง
ไงพี่เก็บแล้วเข้ามาได้พี่เราถ่ายก่อนเป็นไงครับ <laughs> ดู
พี่วา
พี่วาไม่ไงผมทดสอบดูว่ามันเก่งได้จริงไหม
ใช่เราจะได้ไปแกล้งคนอื่น
เฮ้ย คืออันนี้ พี่แบ๊อันเนี้ยอันนี้แกล้งพี่แอร์แล้วกันพี่แอร์แกกลัวนะ
ไม่มี
กลัวทุกอย่าง
ทุกอย่างก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าพี่แอร์เป็นไงไปดูกัน
ไปดูค่ะพี่แอร์มาช่วยดูมุมกล้องให้หน่อย
เยี่ยสุดคนแล้วแหละ
ไม่รู้ว่าจะถ่ายออกมายังไงอะไรเงี้ย
ไหนมุมกล้องอะไร
มันจะเป็นแอปอย่างเงี้ยพี่แอร์
ไหนพี่
นี่ เนี่ยใช่พี่แอร์แล้วมันก็จะมีนี่อีกนี่
เฮ้ยพี่มีหนวดด้วย
เก่งเนี่ย
นี่พี่หวาก็เป็นด้วย นี่น่าหยิบว่า อาปากอาปาก พี่แอร์จะกินกล้องอยู่แล้วอ่ะ
เอ้ยแม่ดูในจอดิตัวอะไรมันเกาะแล้ว
มันมากับแอปพี่มากับแอป
แอปเป็นแอปไงอ๋อเฮ้ยหน้าก็ออกไปพร้อมกับไอแมง
ออกไปแล้วออกไปแล้ว เออใช่ใช่ใช่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใจหายแวบ <laughs> นี่
พี่เจ
มีเยอะมีเยอะ
เฮ้ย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 
อะไรพี่เป็นไร
อะไร นี่เป็นเอาไปแก้มแดง
เห็นอะไรพี่
ไอ้พวกขาเอาทุกอย่างพวกกูมาดูมุมกล้องทั้งระเบิดรถกูมาเล่นแป๊บเดียวคากูตายเงาแมลงมาไล่กูอีกโดนแน่จำไว้ที่ช่อง Epic Toy
เฮ้ยพี่
ตามพวกมา จำไว้
คนต่อไปครับคือพี่ยีนจำได้ไหมเก่งเพื่อนไอ้บีบอะ
ยาอ่อน เอ๋เลยกี่ขวบเนี่ย
เจบอกเราปัญญาอ่อนผมไม่สืบมาเกลัวแมลงสาบมาก
เราจะเรียกแกลงมาตอนนี้คิดงานข้างบนพี่เอ็นคะพี่เอ็น
ใช่
งานที่ลูกค้าสั่งอะพี่ยินขอตอนนี้เลยค่ะ
พี่ส่งไปในกรุ๊ปเลยไม่ใช่เหรอ
ยังพี่มีตั้งสองงาน
อยู่ในคอมมาเดี๋ยวไปเอาให้ ลูกค้าว่าไง
ยังไม่ได้ว่าเลยพี่ยินดูดิ หน้าแบบ
ไม่ให้มันลบไอ้นี่ด้วยวะ
ร้องไห้อ๋อตีนกามันลบยังไงก็ลบไม่ออกพี่มันติดหน้าพี่
เออวะ
อย่างนี้ด้วย มีนี่ด้วยไอเนี้ยโคตรฮา
ชื่อแอปอะไร
แอปสโนพี่
ไอที่มันเป็นหูหมาปะ
ใช่อันนี้ฮา
ยินพี่ไม่ได้
ไอ้เหี้ย ไม่เอา ไม่เอา ต่อยจริงอ่ะ ต่อยจริง
ต่อไปคนต่อไปเป็นใครไม่ได้ถูกดูดน้ำปลาเต็มรสชาติในไข่สยองเอเวนเจอร์ฮีโร่
น้ำพริก
รักมากใส่มากแซ่บใส่น้ำพริกสักหน่อย
โอ้โห
ผู้ทำคือแม็กทับทิมด้วยเปล่า
เปล่าแม็กคนเดียว
เราจะแกล้งไมโครแม็กโกแมลงสาบมากเหมือนกันนะ
เราชอบมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น
แม็ก มาดูนี่ดิเคยเล่นป่ะเนี้ยที่มันทำเป็นแบบแมวอย่างเงี้ย ดู ดูนี่ดีกว่ามันมีแบบไอ้นี่ด้วยมีแบบเป็นหน้าอาแปะ
เจ๋งว่ะ
ไหนพี่เบนอยากเป็นอะไร
มันได้สามหน้าเลยเหรอ
อุ้ยสีหน้า
เดี๋ยวลองอ้าปาก มันก็ติดยาเลย
แม็ก
อันนี้คือไม่ได้จะแกล้งพี่เบนเลยนะอยู่ดีๆก็เดินเข้ามาให้แกล้ง
เอาว่าเคว้งนี่ไปอ่ะเอาว่า
เขาจริงอ่ะ
งอนนะเว้ย
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในครั้งนี้เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe นะครับผมว่ามันคลิปสนุกมากอะไรอย่างนี้นะ
ขออีกคน เมื่อกี้
เมื่อกี้
พี่ก๊อฟทำอะไร
หาอะไรกิน
พี่ก๊อฟลองดูแอคโซโนวะเคยเล่นไหมพี่
ไม่เคยอ่ะ
หน้าเหมือนแบบเป็นการ์ตูนเลยอ่ะ
เออว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยน่ารัก เฮ้ยมีเอกพนุด้วย
อันนี้
ได้3-4 คนเลยเฮ้ยได้เยอะ
ได้
ได้เยอะเลย
เป็นคุณยาย ปล่อยมันในปาก
ชอบ
พี่
เฮ้ย มันน่ากลัวแอบแม่งเลย
กำ
อร่อยไหม
ไม่ไหวเลย ไม่เห็นน่ากลัวเลย
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปแกล้งเพื่อนในครั้งนี้เพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามครับที่โลโก้ Epic Toy นะผมและใน EP ต่อไปอยากให้แกล้งใครก็เม้นที่ใต้คลิปเลยครับผมและใช้ของเล่นอะไรแกล้งก็เม้นกันที่ใต้คลิปกันเลยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะตอนนี้ในเพจ Epic Toy แจกสกุชชี่5รางวัลค่ะขึ้นเพจไว้ให้ตรงนี้อย่าลืมไปร่วมสนุก
แล้ววันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมครับ
มีไฟด้วย เฮ้ย ปอน
พี่ยินจะรู้